TikTok พอเรื่องน้องเมยแล้วรู้สึกว่าจะดราม่ากัน ด็อกเตอร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เอาไม้กอล์ฟเหล็กเกล็ดทุบเมียตาย ศาลได้พิพากษาแล้วสั่งจำคุกด็อกเตอร์4 ปี แต่เนื่องจากด็อกเตอร์มีคุณงามความดีมากมายที่ทำให้สถาบันนิดาจึงให้ไปกวาดขยะแทน ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หยุ่นแสงอุทัยบอกแล้วรอลงอาญาก็คือไม่มีโทษนะ นายธีรศักดิ์แสนยะ ผมกราบขอบพระคุณปลัดแรมโบ้ ที่ช่วยเหลือคนบริสุทธิ์ให้ผมชนะ อยู่ในเรือนจำ3 ปี 6 เดือนใครจะรับผิดชอบผม ผมจะฟ้องใครได้บ้างตำรวจอัยการที่เล่นงานผม ตอนนี้ผมสิ้นไร้ไม้ตอกแล้วครับ ลูกเมียรังเกียจเพื่อนบ้านไม่คุยด้วยหาว่าเป็นฆาตกร คลองลานกำแพงเพชรมีเยอะแยะ เขียนไว้ มันไม่ดราม่ากันแหละครับ ประเทศไทยมันมีเป็นช่วงๆ <laughs> ผู้พิพากษาอัยการตามกฎหมายนี่อาญานะมาตรา 201 ไอ้เฟซบุ๊กยังสั่งปิดผมเลยหาว่าชอบความรุนแรง ที่เอา กฎหมายมาลงให้ประชาชนรู้ว่าไอ้พวกผู้พิพากษาชั่วไอ้อัยการชั่วมึงทุจริตรีดเรียกรับโทษประหารชีวิต ไอ้เฟซบุ๊กไทยแลนด์มันสั่งปิดบัญชีถาวรเลย เห็นไหมครับท่านเดียวเราไม่มีใครมาเข้าข้างผมเลยนี่ผมอ่านไม่รู้กี่รอบแล้ว การคัดค้านผู้พิพากษา การร้องเรียนผู้พิพากษาไปยังปปช.ให้ถอดถอนถ้านั่งบัลลังก์ไม่ครบองค์มาขึ้นบัลลังก์ช้า มันมีใครช่วยรายการเราบ้างอ่ะมันไม่มีอะครับท่านที่เคารพดราม่าเป็นช่วงๆไอ้ศาลรัฐธรรมนูญใช้ระเบียบกองทัพบกเหนือ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ 15/2545 มันชั่วมันทุจริต มันผิดกฎหมาย ไม่มีใครพูดถึงรวมทั้งไอ้นายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายที่ชื่อแพทองธารนะมันยังไม่กล้าพูดสักคำเลยว่า คุณเป็นใครมาตัดสินให้ฉันหยุดปฏิบัติหน้าที่ขอดูพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ.ลูกไอ้ทักษิณมันไม่กล้าพูดสักคำเดียวยอมตายแล้วไอ้ริ้วล้อบริวารเมื่อก่อนแล้วมันด่าสะใจที่พรรคก้าวไกลถูกยุบ พอพรรคพวกมันถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ เงียบเป็นเป่าสากไปชวนเขมรรบ คนเขมรนะมีเพื่อนผมหลายคนมันหัวเราะคนไทยมัน ขี้เอาอ่ะ ทั้งผู้ชายผู้หญิง <laughs> ผู้นำชั้นสูงของมันก็ขี้เอา พระยังเอาเลยอายเขาเนี่ยผมเนี่ยไปกราบสังฆราชเขมรมาแล้ว ยุคพลเอกวิชิตยาทิพย์ไปทอดกฐินพระเขมรเขาปกติธรรมดาพระไทยโอ้โห พัดยศเต็มไปหมด แต่ว่าขี้เอา <laughs> อับอายขายขี้หน้าเขาทั่วโลก